อารมณ์จริงบอก
ฉันอยากกินอันนี้ซื้อฉันมาถามอหย่างไม่ขีดโตอหย่างอีบ้าอีเป็ดหมาดำขึ้นเดียว
เอ้าคือบอกว่าไล่ตัวเมื่อไหร่คือบอกว่าจิบดาในเอฟซีแล้ว
เออเมื่อนั้นห้อง
คือได้ก้มกราบก้ม
ไม่
เมื่อนั้น
ด่าซื้อ
หยังอยู่
เมื่อนั้นห้องไห้ก้มกราบคือว่าหนูจะไม่ด่าแม่แม่
อืม
เอฟ ซี แล้ว
เออ
ด่าไม่เลย
ทำได้ไหม
ว่าหนูแบบนี้มันคนมัน
แต่ทำได้
หนูทำได้เป็นกำลังใจ
สันดาน
คือหยัง
มันรอ
อ๋อกระทรวงว่าจะล่ะ
เดี๋ยวถามว่าจะทำได้ไหม
พี่รู้ไหมว่าคิดว่าเป็นใคร
เออ
คุณจะกินมีสิทธิ์อะไรคุณจะอยากกินอีบ้างาอ่อน
กัน
เอาบ่จะพาไปบ่
เออเออ
จะพาไปบ่บ่ตาบ่
เออ
ไปยัง
อ่ะมึงเจอเตรียม
ไปยังวัด
ไปยัง
โตกู
ไปยัง
ไปยังไปยังวัดป่า
เอาไปเผาเฮ้อ
อีพวกเฒ่าติพวกเฒ่าติ
ก็ไม่บอกบอกว่าพี่เบนน่ะพี่เบนก็บอกว่ากินอันนี้กินอันนี้ไม่ไม่บอกหนู
ก็สรรหามองไป ไปจำไม่ได้ใส่เลยสรรหามองไปไปวัดตาเอาไปเผาไป
นี่แหละนี่แหละจะไปเผาแล้วตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
เอาเออ
ก็ไปเบิ่งมาได้ใส่
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่อันอันหมู่บ้านนี่อาบน้ำแล้วอันบ่ยามกลางเว้นอยู่ห้องฉันทะเลให้ขึ้นไปเป่าผมฉันได้อันทะเลนางเป่าผมอยู่พี่เป็นเปิดเพลงให้หน่อยเพลงให้หน่อยเพลงอันโอเคนะคะของพี่แคทพนังสิคือหูเอาเปิดเพลงโอเคนะคะของพี่แคทพนังสิคือหูจักประเด็น
บอฉันโง่ตอนนั้นมาไปหาไปหาแม่ใส่กูเกิลมันมา
เออไม่ไม่ไปไปเปิดอันนั้นดูใน
เลือก
Google นะสิที่เขาถามมันอยู่ใส่บ่หูจักนะเปิดเลยเปิด
เออ
Google นู้นนะสิ
กูแต่มันก็เรียนรู้เด้มันอยากรู้อย่างมันก็ว่อยเสียงเอา
มันพี่บอกเป็นเนาะ
อืมฉลาดครับ
ฟังมัน
ยังไม่ให้หนูกินเลยแล้วเฟรนช์ฟรายหนูก็จะเหลือแค่อันเดียวมีสองมีสองชิ้นก็ถามเนี่ยบอกบ้าอีควาย
ไหนเห็นเลย
เห็ดนิ้วใส่น้ำเร็ว
เดี๋ยว
เห็ดเลยสิเร็วเร็ว
ป้าฝากกลับไปเล่นเกม
เร็วเห็ดนิ้วใส่
บอก
หนึ่งสองสาม
อีควาย
ก่อนจะไปเห็ดนิ้วใส่น้ำ
นี่
เอาเห็ดดีๆโชว์โชว์โชว์เลยนิ้วไหน
ไม่
จัดการ
จะขึ้นรถเลย
เออเออเร็วเร็วสิบสิบไปลงไหลเห็ดลงไหลนิ้วใด
จ่าย
แบบใดแบบใดหนึ่งสองสามนี่นิ้วใดก่อนนิ้วหันนี่เมื่อใกล้ๆนี่เอาอีก
พอแล้ว
อุ้ยเห็ดใกล้ๆให้มันหลาบจำให้มันหวานหนู
ไม่
ยายว่าแต่ก่อนมันอะไรมันไม่มี
ให้มันหลาบจำ
ถ้าเล่นจริง
อะไรไม่มีอะไร
ทำไมแต่ก่อนว่าอะไรมันไม่มี
บอยปล่อยปล่อย
ไม่มีอะไร
ยายเบนรู้ไหมว่าอะไรไม่มีไม่ต้องพูดนะยายเบนเรารู้อยู่
ให้มันหลาบจำ
อ่ะถ้ายายบอกว่ายายเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วยายต้องรู้ว่าอะไรเพิ่ง
เอามา
อะไร
เพิ่งมาใหม่นี่
ขึ้นจะรถ
เอามาให้เขาเร็ว
อันเนี้ยที่เพิ่งมาใหม่
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
เธอ
ปล่อย
ให้ดาวหลาบจำเห็ดนิ้วน้ำหนึ่งสองสาม
กูเล่นก่อนมึงอีก
หนึ่งสองสาม
ควาย
บอแมนเอานิ้วเอานิ้ว
แต่กวางหัวได้อัน
อี
นี่
ออกมาเดี๋ยวมาแอบ
ควาย
เอาใกล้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 
เดี๋ยว
ใกล้ๆจอนี่เจอไหม
ซิลเวอร์โกแพท
นี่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 
อะไรยัง
อืม
จัดการ
และแล้วก็ได
ไดมอนด์แล้วก็อะไร
ก่อนสโลวา
ไม่แต่ก่อนมันไดมอนด์มันคอนคูลเลอร์เลยมันไม่มีคอมมานเดอร์
ไม่ใช่ ใช่ นะเห็นไหมไม่รู้ล่ะ
กูเลิกเล่นไปไง เล่นมาตั้งนานยังไม่เก่งเลย
ฟ้าตัวเยอะมากอุ้ยยายฉัน
เว้ยกูหลายก็มึงอีกอันเดียนไม่ด้วยนี่
ทำผมสีเขียวให้น้องเลยโอนห้าพันทำเลย แล้วหลินเนาะ
ถ้าหมื่นหนึ่งถ้าหมื่นหนึ่ง
ฮะ ไม่เห็นยัง
เดี๋ยวไปหาเมียถ้าหมื่นหนึ่งจะแบ่งเป็นสีสีเขียวกับสีฟ้าเหรอเขียวสีชมพู
ไม่ถ้าถ้าโอนหมื่นหนึ่งก็คือข้างนี้สีเขียวข้างนี้สีแดง
ทำเป็นเหมือนเมียของโจ๊กเกอร์อ่ะเลิศ
สีเขียวแดงไง
ฮาร์ลีควินเหรอ
ฮาร์ลีควิน
มวนบักคักนะนี่ม้วนมวน แบบมันเป็นผู้หญิงบ้าเลิศเลิศดีหักกูไส้หลายนะแม่
ถ้าเกิดสัญญาใช้นิ้วไหนถ้าเกิดสัญญากับขอโทษใช้นิ้วไหน
มึงอะเลว
เออ ข้างหนึ่งสีดำเออข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีแดงเด้อ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
วิวไปใส่
เขาอยาก เขาเลยอยากเล่นพวกฮีโร่ตอนบ่ไปเขานำไป
บ่เห็น
ฉันอยากเล่นตัวที่มันล้วงเลิศๆแล้ว
อย่าทำ
ฮะ
ก็เล่นเป็น
วูคองก็มีนะคะ
ว่ากูก็มีเบิดล่ะ
จะเป็น skin นี้นะจ้าจะมีบ่
ฟรีเนาะฟรีฟรี
นี่ไงหนึ่งพันหนึ่งพันก็โอนคนละหนึ่งพันก็ได้แล้วแม่
limited ค่ะ
ฟรีค่ะ
ปีตรงไหนมัน limited เนาะ
ไหนไหนอ่ะ
นี่ฉันเพิ่งได้ตัวนี้มาใหม่แว่นน้ำแข็งมันนี่เลยอันเขียนยันน่ะได้
ได้มาจากพออีหยังคือใด
เย็นรูน
เขียนยัน อันมันคืออะไรนะอันนี้อันนี้นี่นะคอยเขียนยันได้แว่นมันนี่ มันจะเป็นอะไรวะ วงแหวนนี่เออ
กูไม่เคยกดเอาอหย่างนั้นจังสีเลย
นี่นี่นี่ นี่นี่เออนี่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 คอยเขียนนี่ได้
เอาแม่เนี่ยคนดูคนดูสองสองพันกว่าคนเนี่ยโอนคนละหนึ่งพันก็ทำเลย
มีแล้วนี่ได้
กูไม่ได้กดกูไม่เคยกดเอาอหย่างจังสีเลย
คอยเขียน
ลิ้นชี้ทางรวยเร็วๆชี้ทาง
เอาจะไปเบิ่งที่หลัง
เล่นแล้ว
รวยเร็วๆ
เพื่อเจ้าใดอัน skin นั่นนู่นนี่
เฮ็ดว่าเป็น
แต่มันก็โอกาสโอกาสมันก็หน่อยแต่ว่าโชคดีอีดีก็คอยมันก็ไม่ได้หรอก
เกิดมิตรลินซื้อ เขาให้หล่อนไปพัฒนาหรือเปล่า
อุ้ยเบอร์
อันไหน
เนี่ยพวกวงแหวนพวกอะไรเนี่ย เต็มอยู่เนี่ยเจ้าไปเมืองเจ้าเจ้ามีวงแหวนอย่างเนี้ย นี่เจ้า
เฮ็ดว่าเป็น
อันนี้ใส่เต็มมั้ง บ่มีหอดจักอัน
มันคืออหย่างเหรอ
โอ้ยนี้ยี่สิบห้าอันนี่ใช้ไปเลยนี่
ต่อคนละห้าคนละห้าร้อยก็ได้คนละห้าร้อยก็ได้
แล้วก็วาดรูปวาดรูปวงแหวนมันก็ได้ห้าอันเดี๋ยวเล่นทีละอันดีกว่า
ไม่หาเลย
ห้าเลยสิเอา
จ้างมาเอ็นชั่วโมงละกี่บาทอุ้ยไม่ได้เป็นชั่วโมงครับเป็นเป็นจบงาน
แล้วก็วาดรูปวาดอีกอย่างอะไร
ได้ยังไง
เลย
อะไรก็ได้ติมันก็มันก็เป็นมันจะเป็นมันจะเป็นสองมุมเออได้
ลินจ้างจ้างหลินไปเอ็นจบงานเลยสามหมื่น
แอนิเมชัน
ขั้นเขียวขึ้น
นี่ไงพวกของพวกนี้ก็จะไปรับก็จะแลกนี่ไง แลกรับนี่ถ้ายายมีถ้ายายมีครบสามสิบห้าอัน
เอาไอ้วิวไปใส่
นี่ยายก็จะได้ skin skin พวกนี้
บ่เห็น มีแล้ว
แลกรับ skin
มันหนีไปใส่เข้าไป
นี่เหรอ
อุ้ยลินสามหมื่นทำอะไรได้บ้างคนนะทำอะไรได้บ้าง
อืม
อันนี้คือ
ตอแหลเนาะมึงเสือก
สามหมื่นทำโอ้โหถามเขาจ้างไป entertain
ไม่ต้องถาม
นี่ไม่มีสักอันค่ะ
มากเรื่อง
สามหมื่นทำอะไรได้บ้าง
ว่าทำอะไรมั่ง
หมายถึงว่ายังไม่มีของสักอัน
ด่าด่าได้ไหม เออจ้างไปด่า
บอ
จ้างไปยัง จ้างนู้นไปยัง
กูจะเอาเอาอันนี้ไปทุบแตกดูเดี๋ยว
จ้างไปยังเร็วๆเอาเขาสิจ้างไป
บ่จ้างดอก
entertain
ไม่ ยังไม่รับ
รับ
ปะปะ
อืม
รับ
อืม
นี่ไงก็ได้แล้วนี่ไง
ได้อะไร
แก
จ้างไปตบได้ปะ
สมน้ำหน้า
อีดีติดตัวนี้
จ้างไปยัง
สมน้ำหน้าไม่มีใครไม่มีผัวบ้าน
ไม่ได้หรอ แอปค่ะยังไม่ไม่ได้ครอบครองแอปแอปดีดีสิ
เว้ย
ที่เป็น
เรียนไม่รับแต่ว่าพี่เบนรับนะ
เอาเลย
พี่วินรับก็พาหนูไปเหมือนเดิม
อุ้ยจะบอก วันเนี้ยลุ้นอันนี้วันนี้วันนี้ค่อยลุ้นถ้าได้อันนี้มาใหม่ได้เร็วๆนี้เลือดบักคับ
ตบมึงแน่ ฉันจะเอาตีนเอาตีนเหยียบปากค่ะ
ค่อยได้วันนี้เลยค่อยอันมันคืออย่างเอากระแรกอันนี้
อย่างเดียว
จ้างไปด่าผัวคิดจักบาท
ไงใช้ นี่ไงแลก skin
ไม่ต้องเบ้า
โอ้ยเบาดีๆเขาถามเป็นงานเป็นงานเป็นการเป็น
สูพีมบอก
อะไร
งานนี่จ้างไปด่าผัวจักบาท
ก็ได้ลูกแก้วแดงก็ได้เมื่อนี้
เมียมันนี่แหละ
เออจ้างไปด่าผัวจักบาท
นี่แลก skin
บลู
ไม่สามารถไม่สามารถใช้ได้ไม่สามารถซื้อได้มันเป็นอันนี้ต้องแลก
ห้าหมื่นทำอะไรได้บ้าง ห้าหมื่นได้น้องหลินน้องเบนนะครับแล้วก็น้องพี่พี่เลี้ยงทุกคนเลย ไปกิน <laughs> แล้วก็ไปเต้นให้ดู
อันนี้คืออหย่าง
อันไหน
จ้างกำลังจานจักบาท
คือเหมือน
พวกของ
คุยด่าผัวเองก็ได้
พวกของตามมันไงนี่ล่ะโอ้ยอยากขึ้นมา
เออได้จักบาทจักบาทจักบาท
อีห่า
เออ
ไปว่าเป็น
นี่ไงก็ใช้ไปเลย หยิบไง กรอบรูปกับกรอบรูปกับนี้ไงก็ได้ นี่ใช้ไปเลย
คงไม่รู้แล้วว่า
นี่จะไปเลือกเอาเอง นี่จะก็ได้ตัวฟรีจะก็ไม่เลือกจะ
เธอไม่
ตัวกูก็ไม่มี
เลือกเอาแม่ skin
จริงใจ
อะไรค่ะค่ะค่ะ
นั่นนี่ skin ฟรีจะก็เลือกแม่
มีความหมาย
เจ้าได้บักหลายแต่คือว่าเปิดเอา
อันนี้คือตัวอหย่าง
นี่ก็จะไม่จะกดดูก่อนจะกดจิ้มดูก่อน
ไป จากฉันง่ายได้
นี่ไงมันก็เอลซู
โดยไม่มีลำลา
อันนี้อีกี้
หรือลิง
คิดตังค์หน่อยครับ
อันนี้ ตัวมีแต่อันนี้คืออหย่าง
ฮะ ก็ต้องมันมาเกิดมันมีอยู่แล้ว
แต่ว่ามีตัวเอาว่ามีตัว
ก็เอาเลือกก็เลือกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบิดอันมันจะเบิดนั่น
คิดตังค์ครับ
ตัวอหย่าง
อีกี้ไงหนูก็ได้แล้ว มันเป็นเมดเลือดบักคักเลยเด้ นี่
หนาวอ่ะ
มีอีกนี่ไง กดเลือกตัวสิใช้นี่เลือกตัวเลยนี่อันนี้คือตัวมันไม่ใช่ skin ยังไม่อยากได้ตัวไหนก็เลือกเอาเลยนี่อีกี้ที่เราเลือก
ก็จะว่ามันเบาเป็นแบบนี้เบาแบบนี้
skin ไปเมื่อกี้นี่ นี่
คือว่าเป็นคือเรา
กระกดเบิง เออ ตัวมันเป็นตัว mage เลยบอกครับ
อันนี้เด็ก
นี่ก็ได้อีก
โอนสามหมื่นหัวจะเซาหยองไหมคะเซาครับจะเป็นยืดผมเลย
นี่ไง ได้อีก เลือกเอาเลยอยากได้ตัวไหนก็เอาสิอันนี้เป็นแค่เอลสูบเลยเหรอก็เล่นเป็นเต
ก็กูเรียนแต่เมียกับแบบนี้
ได้อีก มันมันมีอีกอันนึง มันมี
ยี่สิบเก้าบาทเหรอครับ โอเคครับ เออว่าแต่แล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเป็นโอนตังค์แป๊บ
อันนี้ตัวหมีที่มันปล่อยลูกของพ่อยนะที่ว่าค่อยได้เลยเยอะ
เอาดอลลาร์
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เมดเหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
แต่ว่ายังไม่เล่นไม่เป็น
ครับผม
เอาละแล้วเหลือตัวเดียวกันทำไมอ่ะ
ครับ
มาบอกกูเลยว่าทำไม
เลยดูสิมีอะไรอีก
ได้ยินป่ะครับ
อันนี้คืออะไร
อุ้ยอันนี้พวกนี้มันไม่ไม่ไร้สาระนี่ไงเปิด
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโอนไปให้ครับ
เปิดใช้เลยนี่
ได้ครับ โอเคครับ
ทดลอง skin อันอันไม้อย่างนั้นปีนี้มัน skin เริ่มลดไง
ผู้ใดให้ทายผู้ใด
เอาไปอีกนี่ไงพอเราใช้แล้ว
ผู้ใดโทรมาขอเงิน
พี่อ้ำ
ไม่ใช่
เยสวย
ไม่ใช่พ่อมึงนั่นแหละ
ฮ่า
อืมมีเงินเอาไว้อันนี้เก็บไว้ใช้แบบไปกินฟรีไม่ได้ยังอีก อุ้ยอันนี้